โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา เอาใหม่ โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกหมดอิซูซุเถ้าแก่น้อยนะครับ นี่อย่างสวยเลยครับ ก็จะมีบั๊กบั๊กนิดหน่อยนะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาแจกแล้วก็เล่นไปนะจบ ครับวันนี้ก็จะอัดคลิปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่า รีบอัดรีบไปเรียนนะครับนะก็เนี่ยครับนะส่วนรถก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนระบบนะครับ ระบบแรกก็คือระบบอ่า ดัมตัวแม่ ระบบสองก็คือดัมตัวลูกนะ ว่าระบบสามก็คือยกหัวนั่นเองครับ ไม่มีอะไรมากนะ ระบบนี้ถือว่าดีเลยนะครับคันนี้สุดจัด ไฟครับ ส่วนไฟนะไม่มีไฟวิ่งนะครับคันนี้รถแจกนะครับ นี่สุดจัด นี่นะครับ แสงอย่างสุดนะครับ คันนี้ก็น่าจะเอ่อ คล้ายๆรถอ่าเถ้าแก่น้อยสีดำมั้งนะครับนะก็ผมว่าก็คล้ายๆอยู่นะ แต่ ลายสวยมากนะครับคันนี้ลายสวยนะ นี่ไปเลยลายไทยอย่างเท่อะ รถคันนี้ก็ไม่ค่อยเกาะถนนเท่าไหร่นะผมเอาไปลองละ ออกถนนตลอดเลย ออกเลนตลอดเลยคันนี้ ชืบเนี่ยอย่างเท่ นะครับ ไปไล่ไปไล่นะ คันนี้ก็ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับนะทุกคน ไปเลยจ้าไปเลย นะรีบลงแล้วก็รีบไปเรียนด้วยนะรีบตัดด้วยตอนเนี้ย ไปไล่ไปเลยครับไปเลย นี่อย่างสวยอะลายอะนะครับ รถแจกนะนี่นะไม่ใช่รถขาย ครับอย่างสวย ไปเลยไปเลยจ้าไปเลย นะครับไปเลย นะครับนะ เอ้ยชน ชนครับขออภัย ส่วนคลิปของผมนะครับ จะมีเกมฟาร์มเข้ามาแทรกอยู่นิดหน่อย นะครับ ส่วนอื่นก็น่าจะเป็นเกมบัสหมดนะครับ ก็คือเปลี่ยนเกมบ้างครับ ไม่ใช่จะแจกทุกวันทุกวันนะครับ นะ รถบ้าง แจกบ้าง เล่นเกมอื่นบ้างนะครับ แจกทุกวันนี้ก็ไม่ไหวนะ ผมยังเบื่อ เป็นคนทำคลิปนะ ผมยังเบื่อเลย นะครับ ก็วันนี้ก็มาแจกซะหน่อยนะครับนะ ไม่ได้ไม่ได้มาทำคลิปนานนะ ไม่ได้แจกนานละนะ ไปเลยไปเลย ก็ช่วงนี้ก็จะห่างหายจากเกมบัสไปครับไปสิงที่เกมฟาร์ม นะครับแบตเหลือสามเปอร์เซ็นต์สิบหาย ขออภัยนะครับ ไปไล่ไปไล่เอ้ย เอ้ย ใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นรถรถใจเย็นเย็นนะ มึงใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นเด้อใจเย็นเย็น ไปนะครับพี่น้อง รีบรีวิวนะครับรีบแจกรีบลง แล้วก็รีบไปเรียน ไปไปกันดีกว่า มาครับไปเลยไปเลย ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็วันนี้ไปแล้วครับนะบ๊ายบายไป